สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้คุณครูก็จะมาเฉลยแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัด 3.2 นะคะ การอ่านแผนภูมิแท่งนะคะ ที่นักเรียนได้ทำไปแล้วนะคะ พร้อมหรือยังคะ ให้นักเรียนเตรียมหนังสือแบบฝึกหัดขึ้นมาดูได้เลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ ถ้าพร้อมแล้วคุณครูจะเริ่มเฉลยแบบฝึกหัดแรกนะคะ แบบฝึกหัดแรกก็คือแบบฝึกหัด 3.1 นะคะ ข้อที่ 1 หน้า 94 ให้นักเรียนเปิดหนังสือตามคุณครูได้เลยค่ะ แบบฝึกหัดที่ 3.1 ข้อที่ 1 นะคะ หน้า 94 เป็นเรื่องเกี่ยวกับจำนวนนักเรียนชั้นป .1 ถึง 6 นะคะ ที่ยืมหนังสือจากห้องสมุดโรงเรียนในสัปดาห์หนึ่งนะคะ ดูเฉลยกันนะคะ ข้อที่ 1 ถามว่าแผนภูมินี้แสดงข้อมูลเกี่ยวกับอะไรคะ ค่ะ เกี่ยวกับจำนวนนักเรียนชั้นป .1 ถึง 6 ที่ยืมหนังสือจากห้องสมุดโรงเรียนในสัปดาห์หนึ่งนะคะ ข้อที่ 2 ถามว่าเขาให้เราเรียงลำดับชั้นตามจำนวนนักเรียนที่ยืมหนังสือจากมากไปหาน้อยนะคะ ชั้นที่มีจำนวนนักเรียนที่ยืมหนังสือมากที่สุดก็คือชั้นปไหนคะ ค่ะ เริ่มจากมากที่สุดก็คือป .6 ป .4 ป .3 ป .5 ป .2 และก็ป .1 นั่นเองค่ะ คุณครูต่อข้อที่ 3 เลยนะคะ ข้อที่ 3 ถามว่าสัปดาห์นี้มีนักเรียนชั้นป .1 ถึงป .6 ยืมหนังสือจำนวนกี่คน ข้อที่ 3 นี้เรามีวิธีการทำอย่างไรคะ ค่ะ ก็ให้นำจำนวนนักเรียนชั้นป .1 ป .2 ป .3 ป .4 ป .5 แล้วก็ป .6 นำมาทำอะไรคะ นำมาบวกกันนะคะ ก็จะได้ว่า 5 บวก 8 บวก 11 บวก 13 บวก 10 บวก 19 เท่ากับคำตอบก็คือ 66 คนค่ะ ถูกไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อมาข้อที่ 4 นะคะ นักเรียนชั้นป .6 ยืมหนังสือมากกว่านักเรียนชั้นป .1 กี่คนนะคะ ข้อที่ 4 นี้นะคะ เรามีวิธีการทำก็คือนำจำนวนนักเรียนชั้นป .6 นะคะ ซึ่งมีจำนวน 19 คน มากกว่าหรือน้อยกว่าคุณครูเคยบอกไปแล้วนะคะ ให้นำมาทำอะไรกันคะ ค่ะให้นำมาลบกันนะคะลบกับจำนวนนักเรียนชั้นป .1 ซึ่งมีจำนวน5คนก็จะได้ว่า19ลบ5ก็จะเท่ากับ ค่ะ14คนนั่นเอง ต่อมาข้อที่5นะคะ สัปดาห์นี้มีนักเรียนยืมหนังสือเฉลี่ยชั้นละกี่คนข้อที่5นี้เรามีวิธีการทำอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ ก็ให้นำจำนวนนักเรียนตั้งแต่ชั้นป .1 ถึงป .6 นะคะนำมาบวกกันหารด้วย6แต่เอ๊ะทำไมเราต้องหารด้วย6ด้วยคะ ใช่แล้วค่ะเพราะมี6ชั้นเราจึงหารด้วย6นะคะหารแล้วคำตอบก็คือ11คนค่ะ ถูกไหมคะ คุณครูมาหน้าต่อมาเลยนะคะ ค่ะหน้าต่อมาก็จะเป็นเฉลยแบบฝึกหัด 3.1 นะคะข้อที่3หน้า96นะคะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับจำนวนบุคลากรทางการแพทย์พ.ศ. 2558 จำแนกตามระดับสถานบริการสังกัดกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ข้อที่1เขาถามว่า บุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลอะไรมีจำนวนมากที่สุด โรงพยาบาลอะไรคะ ค่ะคำตอบก็คือโรงพยาบาลชุมชน ข้อที่2ถามว่าโรงพยาบาลศูนย์มีแพทย์จำนวนกี่คนคำตอบก็คือ 4,543 คน ข้อที่3ถามว่าพยาบาลวิชาชีพกับพยาบาลเทคนิคของโรงพยาบาลทั่วไปมีจำนวนต่างกันเท่าไหร่ข้อนี้เราทำอย่างไรคะ ข้อนี้วิธีการทำก็คือให้นักเรียนไปดูที่พยาบาลวิชาชีพนะคะตรงกับโรงพยาบาลทั่วไปซึ่งมีจำนวนเท่ากับ 24,300 นะคะ คำว่าต่างกันก็คือให้นำมาลบกับนะคะพยาบาลเทคนิคของโรงพยาบาลทั่วไปซึ่งมีจำนวน737นะคะนำมาลบกันคำตอบที่ได้ก็จะคือ 23,563 คนนั่นเองค่ะ ถูกไหมคะ ข้อที่4นะคะ ข้อที่4ถามว่าโรงพยาบาลทั่วไป มีเภสัชกรกี่คนนะคะนักเรียนก็ไปดูตรง โรงพยาบาลทั่วไปนะคะ โรงพยาบาลทั่วไปนะคะ จะเห็นว่าในตารางนะคะหน้า 96 นะคะก็จะมีช่องว่างๆอยู่นะคะวิธีการหานะคะก็ให้นักเรียนนำผลรวมนะคะของเภสัชกรรวมทั้งหมดแล้วก็คือมีจำนวนทั้งหมดนะคะ 6,838 คนนะคะลบด้วยให้นักเรียนนำจำนวนของเภสัชกรในโรงพยาบาลศูนย์นะคะซึ่งมี 1,272 คนนะคะบวกกับจำนวนเภสัชกรนะคะในโรงพยาบาลชุมชนซึ่งมี 3,000 นะคะ778 นะคะบวกกันแล้วไปลบด้วย 6,838 นะคะคำตอบที่ได้ก็คือ 1,788 คนค่ะ ถูกไหมคะ คุณครูต่อข้อที่ 5 เลยนะคะ ข้อที่ 5 ถามว่าโรงพยาบาลศูนย์มีพยาบาลเทคนิคกี่คนนะคะ โรงพยาบาลศูนย์นะคะนักเรียนก็ไปดูที่โรงพยาบาลศูนย์นะคะ ในหนังสือหน้า 96 จะเว้นว่างไว้ตรงพยาบาลเทคนิคใช่ไหมคะ วิธีการทำข้อนี้ก็คือให้นักเรียนไปดูตรงโรงพยาบาลศูนย์ดูตรงคำว่ารวมทั้งหมดนะคะรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยจะมีเท่ากับ 26,841 คนนะคะให้นำมาลบกับนะคะ จำนวนแพทย์นะคะในโรงพยาบาลศูนย์นะคะ 4,543 คนนะคะบวกด้วยจำนวนทันตแพทย์ในโรงพยาบาลศูนย์นะคะซึ่งมีจำนวน 525 คนนะคะบวกกับจำนวนเภสัชกรในโรงพยาบาลศูนย์ซึ่งมีจำนวน 1,272 คนนะคะ บวกกับจำนวนพยาบาลวิชาชีพในโรงพยาบาลศูนย์นะคะซึ่งมี 19,856 คนนะคะบวกกันแล้วและนำไปลบกับ 26,841 คนนะคะคำตอบที่ได้ก็จะเท่ากับ 645 คนค่ะ ข้อที่ 6 นะคะบุคลากรทางการแพทย์มีทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ วิธีการทำข้อนี้นะคะให้นักเรียนดูที่ช่องสุดท้ายนะคะช่องสุดท้ายตรงผลรวมทั้งหมดนะคะก็ให้นักเรียนนำมาบวกกันทั้งหมดนะคะ ซึ่งจะมีผลรวมทั้งหมดเท่ากับ 110,707 คนนั่นเองค่ะ ถูกไหมคะ คุณครูเฉลยหน้าต่อมาเลยนะคะ หน้าต่อมานะคะจะเป็นเฉลยแบบฝึกหัด 3.2 นะคะข้อที่ 1 หน้า 97 นะคะ หน้านี้จะเป็นแผนภูมิเกี่ยวกับนะคะ 5 อันดับแรกของจังหวัดที่มีผู้ป่วยโรคไวรัสตับอักเสบบีสูงสุด พ.ศ.
2559 นะคะ มาดูข้อที่ 1 ข้อที่ 1 ถามว่าจังหวัดที่มีผู้ป่วยโรคไวรัสตับอักเสบบีมากที่สุดคือจังหวัดอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ จังหวัดนครปฐมนะคะ มีผู้ป่วยก็คือจำนวน 329 คนค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ เขาให้เราเรียงลำดับจังหวัดที่มีผู้ป่วยโรคไวรัสตับอักเสบบีนะคะ จากน้อยไปหามาก จังหวัดอะไรคะที่มีจำนวนผู้ป่วยน้อยที่สุด ค่ะ จังหวัดพิษณุโลก ปราจีน เชียงราย เชียงใหม่ แล้วก็นครปฐมนะคะ ข้อที่ 3 ถามว่า จังหวัดที่มีผู้ป่วยโรคไวรัสตับอักเสบบีมากเป็นอันดับที่ 3 คือจังหวัดอะไรคะ เชียงรายค่ะ มีผู้ป่วยเท่าไหร่ 267 คน ข้อที่ 4 จังหวัดที่มีผู้ป่วยโรคไวรัสตับอักเสบบีมากเป็นอันดับที่ 1 กับอันดับที่ 5 มีจำนวนต่างกันเท่าไหร่นะคะ จังหวัดที่มีผู้ป่วยโรคไวรัสตับอักเสบบีมากเป็นอันดับหนึ่งก็คือจังหวัดอะไรคะ นครปฐมนะคะ มีจำนวนผู้ป่วย 329 คน จังหวัดที่มีผู้ป่วยโรคไวรัสตับอักเสบบีเป็นอันดับที่ 5 นะคะ ก็คือจังหวัดอะไรคะ พิษณุโลก มีจำนวนผู้ป่วย 190 คนนะคะ มากกว่าให้นำมา ค่ะ ให้นำมาลบกันนะคะ คำตอบที่ได้ก็คือ 139 คน ข้อที่ 5 นะคะ เขาให้เราเรียงลำดับจำนวนผู้ป่วยโรคไวรัสตับอักเสบบีจาก 5 จังหวัดนี้มีทั้งหมดเท่าไหร่ วิธีการทำข้อ 5 นี้นะคะ ก็ให้เรานำจำนวนผู้ป่วยทั้ง 5 จังหวัดนี้นำมาทำอะไรกันคะ ค่ะนำมาบวกกันนะคะ ก็จะได้ว่า 329 บวก 196 บวก 267 บวก 277 บวก 190 รวมกันแล้วได้ 1,259 คนนั่นเองค่ะ ถูกไหมคะ หน้าต่อมานะคะ เฉลยแบบฝึกหัด 3.2 ข้อ 2 หน้า 98 นะคะ หน้านี้จะเป็นแผนภูมิแท่งเกี่ยวกับจำนวนนักท่องเที่ยวจาก 5 ประเทศในอาเซียนที่เดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทย พ.ศ. 2560 นั่นเองค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ ข้อที่ 1 ถามว่านักท่องเที่ยวในอาเซียนที่เดินทางมาท่องเที่ยวประเทศไทยมากที่สุดเลยมาจากประเทศไหนคะ ใช่แล้วค่ะ มาจากประเทศมาเลเซีย มีจำนวน 3,354,800 คนค่ะ ข้อที่ 2 ถามว่านักท่องเที่ยวจากลาวมีจำนวนมากกว่านักท่องเที่ยวจากกัมพูชา ข้อนี้ทำอย่างไรคะ ค่ะ ให้เราดูที่จำนวนนักท่องเที่ยวจากลาวนะคะ นักท่องเที่ยวจากลาวมีจำนวน 1,612,647 นะคะ ให้นำมาลบกับจำนวนนักท่องเที่ยวจากกัมพูชานะคะ ซึ่งมีจำนวน 854,431 คนนะคะ ลบกันแล้วก็จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ 758,216 คนนั่นเองค่ะ ถูกไหมคะ ข้อที่ 3 เขาถามว่านักท่องเที่ยวจากกัมพูชา ลาว สิงคโปร์ และเวียดนาม รวมกันมีจำนวนมากกว่านักท่องเที่ยวจากมาเลเซียกี่คนนะคะ ข้อนี้วิธีการทำก็คือให้นักเรียนนำจำนวนนักท่องเที่ยวจากกัมพูชา ซึ่งมีจำนวน 854,431 คนนะคะ บวกกับจำนวนนักท่องเที่ยวจากประเทศลาว ซึ่งมีจำนวน 1,612,647 คนนะคะ บวกกับจำนวนนักท่องเที่ยวจากประเทศสิงคโปร์ซึ่งมีจำนวน 1,028,077 นะคะ บวกกับจำนวนนักท่องเที่ยวจากเวียดนามนะคะ ซึ่งมีจำนวน 934,497 คนนะคะ แล้วนำมาลบกับจำนวนนักท่องเที่ยวจากประเทศมาเลเซีย ซึ่งมีจำนวน 3,354,800 นะคะ จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ 1,074,852 คนนะคะ ต่อมาข้อที่ 4 นะคะ ข้อที่ 4 ถามว่า ปีพ.ศ. 2560 มีนักท่องเที่ยวจาก 5 ประเทศ ในอาเซียนเดินทางมาท่องเที่ยวประเทศไทยทั้งหมดกี่คนนะคะ ข้อนี้เราจะทำอย่างไรคะ ค่ะ ก็ให้นำจำนวนนักท่องเที่ยวจาก 5 ประเทศนะคะนำมาบวกกันนะคะ ซึ่งจะมีผลลัพธ์เท่ากับ 7,784,452 คนนั่นเองค่ะ ถูกไหมคะ ค่ะ คุณครูจะข้ามแบบฝึกหัด 3.3 ไปนะคะ คุณครูจะเฉลยในคลิปหน้านะคะ ทีนี้มาดูแบบฝึกหัด 3.4 นะคะ เรื่องการเขียนแผนภูมิแท่งนะคะ แผนภูมิแท่ง อ๋อขอโทษค่ะ มีข้อ 5 อีกข้อหนึ่ง ข้อที่ 5 เขาให้เราเรียงลำดับชื่อประเทศตามจำนวนนักท่องเที่ยวจากมากไปน้อย นะคะจำนวนที่มีนักท่องเที่ยวมากที่สุดก็คือประเทศมาเลเซีย ลาว สิงคโปร์ เวียดนาม แล้วก็กัมพูชานะคะ แบบฝึกหัด 3.4 ข้อที่ 1 หน้า 101 นี้นะคะ เป็นแนวคำตอบนะคะ ซึ่งนักเรียนอาจจะ วาดรูปไม่เหมือนกับของคุณครูนะคะ ไว้คุณครูจะตรวจดูในสมุดของนักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นแนวคำตอบนะคะ ข้อที่ 1 ข้อที่ ต่อมาข้อที่ 2 นะคะ หน้า 102 นะคะ แล้วก็ข้อที่ 3 หน้า 103 นะคะ อันนี้เป็นแนวคำตอบนะคะ ค่ะก็จบการเฉลยแบบฝึกหัดที่นักเรียนทำไปแล้วนะคะ เหลือแบบฝึกหัด 3.3 นะคะ แบบฝึกหัด 3.3 แล้วก็การเขียน แผนภูมิแท่งเปรียบเทียบนะคะ คุณครูจะเฉลยให้นักเรียนในคลิปหน้า แล้วครั้งหน้าคุณครูจะ มานำเสนอในเรื่องการอ่านกราฟนะคะ วันนี้จบการเฉลยแบบฝึกหัดแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย